สวัสดีครับวันนี้พี่ป๊อปเอาประเด็นที่จะต้องบอกว่าเด็กม.2 ขึ้นไปหลายคนเข้าใจผิดเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้พอสอนซูมแล้วเด็กที่เข้ามาเรียนเป็นเด็กใหม่เวลาถามปุ๊บผิดเกินครึ่งครับไม่น่าเชื่อจริงๆอ่ะวันนี้เรามาเข้าใจคำว่ารากที่2กันนะ คำถามแรกพี่ป๊อปถามว่ารากที่2ของ4คืออะไรอยากให้เด็กๆลองตอบตอนนี้เลยรากที่2ของ4ลองตอบซิว่ารากที่2ของ4คืออะไรพี่ป๊อปเชื่อว่ามีคนตอบผิดเยอะ รากที่2ของ4หนูฟังเหตุผลนะฟังเหตุผลก่อนมันก็คืออะไรก็ตาม มันก็คืออะไรก็ตามตัวหนึ่งที่ยกกำลังสองแล้วได้4หนูตอบพี่ป๊อปสิครับอะไรเอ่ยยกกำลังสองได้4แน่นอนทุกคนตอบ2แต่อันที่จริงนะลบ2ก็ได้ด้วยลบ2กำลังสองก็ได้4ด้วยเพราะฉะนั้นรากที่2ของ4จะต้องมี2คำตอบคือ2กับลบ2เพราะว่าทั้ง2ยกกำลังสองก็ได้4และลบ2ยกกำลังสองก็ได้4งั้นรากที่2ต้องมี2คำตอบมี2คำตอบฟังนะ งั้นถัดไปครับพี่ป๊อปถามต่อ ถ้า concept มาแล้วรากที่2ของ9หนูต้องได้แล้วว่าเฮ้ยอะไรเอ่ยยกกำลังสองได้9ก็คือ3หรือลบ3 3กับลบ3นะครับ3กับลบ3เพราะว่าทั้ง3ยกกำลังสองก็ได้9ลบ3ยกกำลังสองก็ได้9งั้นแปลว่าวันนี้หนูเคลียร์แล้วนะครับเด็กๆว่าถ้าพี่ป๊อปถามว่ารากที่2หนูต้องมี2คำตอบ นะหนูต้องมี2คำตอบจำไว้นะครับรากที่2ต้องมี2คำตอบ เสมอแต่เดี๋ยวมีข้อยกเว้นให้นิดนึงนะครับต่อไปรากที่2ของ5ครับรากที่2ของ5ก็คืออะไรเอ่ยที่เหมือนกัน2ตัวเป๊ะๆเลยคูณกันเราได้5คำตอบมันคือ รูท5กับลบรูท5หนูจะมาตอบแค่รูท5อย่างเดียวไม่ได้หนูต้องมีลบรูท5ด้วยเพราะว่าพี่ป๊อปบอกแล้วว่ามันต้องมี2คำตอบ2คำตอบคือ2คำตอบเพราะฉะนั้นต้องมีรูท5กับลบรูท5นะครับ งั้นพี่ป๊อปถามต่อเด็กๆฟังดีๆนะ เคลียร์กับพี่ป๊อปไหมครับว่าฝั่งเนี้ย เป็นค่าบวก เคลียร์ไหม2 3 square root 5เป็นบวก และอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้ ลบ2ลบ3ลบ square root 5เป็นลบ มาถึงคำถามคำถามหนึ่งที่เมื่อวานพี่ป๊อปสอนในคลาสม.3 ม.2 ม.3 เนี่ยแหละแล้วปรากฏว่าเด็กตอบผิดมีเด็กอยู่คนหนึ่งตอบผิดพี่ป๊อปถามว่างั้น root 16มีค่าเท่าไหร่ หนูเชื่อไหมครับว่าเขาตอบบวกลบ4ไม่ได้เลยหนูดูเวลาเราเห็นเครื่องหมายรูทตรงนี้ปุ๊บแปลว่ามันคือเป็นบวกมันคือเป็นบวกเพราะฉะนั้นรูท16อะไรเอ่ยคูณกันที่เป็นบวกแล้วได้16นั่นคือ4นั่นคือ4เมื่อกี้พี่ป๊อปบอกแล้วว่ามี2คำตอบแต่มันมียกเว้นอยู่ตัวเดียวก็คือรากที่2ของ0ครับ ก็คือ0เพราะว่ามันไม่ต้องมีบวกลบ0เพราะว่าไม่ว่า0หรือลบ0สุดท้ายค่าเท่ากัน0กำลัง2ก็ได้0ลบ0กำลัง2ก็ได้0ซึ่ง0กับลบ0มันคือเลขเดียวกันเพราะฉะนั้นปกติมี2คำตอบยกเว้น0ครับมีคำตอบเดียว นะครับ อ่ะก็วันนี้มาสอนประเด็นสั้นๆเรื่องรากที่2อย่าผิดนะครับเพราะว่ามันผิดกันเยอะจริงๆเสียดายคะแนนครับเด็กๆโอเคครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ